สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะ สวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ school holiday แล้วนะคะ คุณยายอยู่เลี้ยงหลานสองคน พ่อแม่เขาไปทำงาน คนหนึ่งก็นอนดูทีวี คนหนึ่งก็วาดรูป อยู่ในชุดนอนจ้า วันนี้วันสบายสบาย คนนี้ชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ หนู
Huh?
หนูชื่ออะไร
A picture.
หนูชื่ออะไร What is your name? ฮะ ชื่ออะไรบอกสิ ไหน look at the camera too อ่ะ
Rebecca.
หนูชื่ออะไร
Rebecca.
พูดเสียงดัง ดังๆอ่าฮะ
Rebecca.
แล้วคนนี้ล่ะคะ อันนี้คนโตค่ะ ชื่ออะไรคะ
Athena.
Can't hear you.
Athena.
อัฟซีนาอืม นี่ คนนี้เขานอนดูทีวี <laughs> คนน้องนั่งวาดรูป นี่จ้านอนดูทีวี อืม ส่วนคุณยายก็นั่งดื่มกาแฟชมวิวนู่น เห็นภูเขา ดูต้นไม้ดูภูเขา ทางนู้นก็นู่น ทะเล พ่อแม่เขาก็ข้ามไปนู่นแหละไปทำงานในเมือง นู่นทะเลอยู่นู่น อันนี้อยู่ชั้นสองมองลงไปเห็นต้นไม้ เห็นภูเขา จ้า มุมของคุณยายนั่งดู นั่งชมวิวเช้าๆ แดดกำลังออก วันนี้อากาศดีมากค่ะ ดีมากๆ มีแดด เมื่อวานนี้ลม อากาศครึ้ม ลมแรงเนี่ย ตรงนี้วิวสวย แบบสบายๆกับหลานๆ <laughs> แปดโมงครึ่งแล้วยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนี่ เด็ก
Like and subscribe. Bye.
There was some growing over there and there, and there's also some over there.
อืม
And behind that gate there's also some.
นู่นบ้านขาวๆสวยฝั่งนู้นอืมสวยมากเลย เหมือน snow เลย เห็นไหมรีเบคก้านู่นเหมือน snow เลยเนาะ look like snow
Mm-hmm.
อืม
It does.
อืมทำไมสวยจังนี้ สวยอย่าง สวยจังเลยอ้าวแดดกำลังออกดูสวยมากเลย สวยเนาะรีเบคก้าอยู่ชอบตรงไหน
What did you say?
ตรงนู้นเวลลิงตันเหรอ
Mm-hmm.
เวลลิงตัน
Mm-hmm.
really
Mm-hmm.
in city
Mm-hmm.
โอ้สวยมากอืมแล้วตรงนี้คืออะไร
Hmm?
ตรงนี้คืออะไร
Down here is a path. And we're down there.
อืมไหน walking track อยู่ตรงไหน
Huh?
walking track
Mm-hmm.
ไหน down there
Mm-hmm.
อ๋อเค็มมากเลยเหรอ ไหนกินดูสิกิน breakfast แดดออกดีดีอย่างนี้คนน้องเขากิน breakfast เรียบร้อยแล้วเหลืออาซิน่ากิน breakfast ตัวนี้รีเบคก้ากินแล้ว breakfast อาหารเช้าของเขา เขาโตแล้วเขาช่วยตัวเองได้แล้ว คุณยายไม่ต้องทำให้กิน